เราต้องดูในเกมรวม วันนี้สิ่งที่ชอบที่สุดเลยนะทั้งหมดเลยนะทั้ง 90 นาทีไม่เกี่ยวกับสกอร์
ครับ
6-1 7-1 ที่ว่านั่นนะ
อืม
วันนี้ไทย press
บีบแดนบน
ซึ่งอย่างเงี้ยผมต้องการอย่างเงี้ยมานานแล้วโอเคว่า บางคนก็บอกว่ามันเจอทีมอ่อนมันต้องเล่นก็ใช่ไงทีมอ่อนทีมแข็งจำจากจุดอย่างเงี้ยแล้วไป press เขาเลยคือมันไม่ต้องปล่อยให้เขาเซตบอลมาอะไรมาคือไป press ให้เขาเล่นเลยไอ้ press บังคับให้เขาเล่นเลย
ครับ
พอเล่นปั๊บเนี่ยแดนกลางมันสามารถเก็บได้หลังมันสามารถเก็บ
อืม
อ่ะก็อย่างบางลูกที่ไปเพจแล้วได้ประตู
ได้ไง ไอ้อย่างเงี้ยเราไม่เคยมีไงเรามีแต่ว่าพอบอลออกเส้นหลังปั๊บเราก็จะถอยมาตรงกลางแล้วก็รอเก็บเอาแต่วันนี้2ตัว3ตัวเลยเรายืนเลยมึงออกบอลมาเมื่อไหร่เนี่ยนะเดี๋ยวจะวิ่งไปตรงนั้นแหละซึ่งอย่างเงี้ยมันควรจะมีแล้วไทยเนี่ยควรจะเล่นแบบนี้ไม่ว่าจะเจอใครอ่ะคือทำมันเป็นนิสัยเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก็มาถอยหลังถอยหลังแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรไง
ครับ อ่า นะ
ครับ
อืม
ส่วนสิ่งที่มันออกมา 6-1 เนี่ยก็ต้องสิ่งหนึ่งที่ต้องชมก็คือว่าคุณเจอทีมอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเล่นอย่างงี้
เป็นไง นะ
มันไม่ใช่ว่า1 2 3ลูกแล้วบอกเอ้ยพอมันไม่ใช่ไงแต่ความฮึกเหิมว่าลูกที่เท่าไหร่แล้วลูกที่4บางทียิงเข้าเอ้ยลูกที่4หรือที่5ที่ยิงเข้าไป
อืม
ครับ
มีนักบอลไทยคนใครไม่รู้วิ่งไปเอาลูกบอลจากหน้าข่าย
ก็มาเล่นต่อ
ใช่ใช่ใช่เออ
คือมันต้องเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
ใช่นั่นน่ะนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันต้อง
คือสิ่งที่
เออเออ
เป็นแบบนี้
คือโอเคว่าบางคนก็บอกแฟนรายการเขาบอกไต้หวันมันก็งั้นแหละคือเข้าใจได้แต่ว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่ความเขาเรียกว่าอะไรความอยากเล่นความไอ้เงี้ยให้มันมี
ใช่
เนี่ยตั้งแต่เพสเสร็จยิงประตูได้ปั๊บรีบไปนั่นเลยไม่ต้องมายีใจโน่นนี่นั่นเพราะต้องการประตูด้วยเลยสร้างไอ้ตรงเนี้ยมันเยอะขึ้นนะผมว่าตรงเนี้ยผม
อ่า
ทั้งหมดนะผมชอบอย่างนี้ส่วนตะกอก็โอเคก็ไม่ว่ากันนะ 6-1 ก็โอเคผมพอใจมาก